สวัสดีครับ วันนี้มีเมนูนะครับผม สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอดนะครับผม มื้อนี้มากินเมนูแปลกๆ นั่นก็คืออาหารญี่ปุ่น นะครับผม อาหารญี่ปุ่น พี่ปุ๊กเราบ่กิน ไม่ชวนแล้วนะ
หึ
ไม่บอกเราไม่กินด้วยเหรอ
ชวนแล้ว
มามามาพี่น้อง เมื่อนี้ก็ร้อยกว่าบาทพี่น้อง วันไหน มาเด้อ กินน้ำกันเด้อ มาเด้อมาเด้อ อาหารญี่ปุ่นเด้อ มามามานี่ นางเอกช่อง ปันดินเนี่ย โอ้เดี๋ยวก็พุ่งใส่ตา อืม หนึ่ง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 
อันนี้อะไร อันนี้ปลาซาบิ
ซาชิมิ มาเด้อมาเด้อ มามา
ซูชิฟู้ดมากิน อ้าว
ตอนนี้ก่อน
แล้วหมูได้สบาย
เดี๋ยวก่อนสิลองอันนี้ก่อนพี่น้อง ปลาแซลมอน ห่อข้าวเหนียวโอ้ ไปยิบยากกันแล้วพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องปองปลายสุขุสุคนเด้อ ลองเบิ่งลองเบิ่งโดนนะบ่ได้กิน นี่เนาะจ้ำน้ำมัน เอา เอาบัดนี้ คือจังซี่ล่ะบัดนี้พี่น้อง เอา กล้องเนาะ อือ
แต่ร้อนอืม
สบายดี
ไม่ไม่ได้ ไม่ถึง ไม่เห็นหน้าเลย
เห็นไหม ไม่เห็นหน้าดิเห็นหน้าตะกินนี่ ไปโฟ
ต้องเป็นอย่างนี้ อืม
ไปโฟกัส
อืม
อะไร เนาะ อือ อือ มาแล้ว เดี๋ยวลองตัวนี้ อืม แซ่บ
ประกาศ มีเด็กพลัดหลงนะครับ
อ๋อ
กูดนะครับ อายุประมาณห้าหกขวบนะครับใส่
เด็กพัดหลง
เสื้อยืดคอกลมกางเกงสีส้ม นะครับ พ่อแม่
นี่ก็จะเป็นไข่
พ่อชื่อแม็กแม่ชื่อกวาง
ปลาแซลมอน
นะครับมาจากบ้านแพ้ว ถ้าใครได้ยินหรือรู้จักพ่อแม่ของน้องกู๊ด ให้มารับตัวเด็กได้ที่วังหลังพลาซ่าชั้นล่างอรไทยบิวตี้พลาซ่า
มันจะกึดกึดกึดไข่มันแตกหรือเปล่า
ซอยหนึ่งนะครับ ประกาศ เด็กพลัดหลงชื่อกู๊ด
เด็กพัดหลงอ่ะ
ครับเรียนอยู่ชั้นป สอง ที่บ้านแพ้ว ลักษณะขาวไว้ผมรองทรงนะครับ ใส่เสื้อยืดสีส้มกางเกงสีส้ม พ่อชื่อแม็กแม่ชื่อกวาง
อ่ะกินเปิดสุดท้าย
ครับได้พลัดหลง ถ้าคุณพ่อหรือคุณแม่ได้ยินเสียงประกาศนี้แล้ว
นะ
กล้องหน้าเนี่ย
ให้มารับตัวได้ครับ
กล้องหน้าไม่ได้มันเวลาถ่ายมัน
ชั้นล่างอรไทยบิวตี้พลาซ่าวังหลังซอยหนึ่งครับ
โอ้ ไม่ต้องถ่ายหรอก
ไข่ปลากระจิต แบบ กึดกึดกึดเลยนะพี่น้องนะ อือหือ
นี่ไงไข่ปลาอันนี้ไข่กุ้ง
ไข่กุ้งเหรอ
ว้าว
ก็แซ่บนะ ปลาแซลมอน
ชิ้นละห้าบาท
ชิ้นละกี่บาท
ห้าบาท
ห้าบาท ให้จะบอกว่าสิบเก้าบาท
อืม
มันก็หลายชิ้นอยู่ได้พี่น้องนะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แถวละเจ็ดอ่ะ สองสี่หก โอ้แถวละแปดแถวละแถวละแปดชิ้น ก็ทั้งหมดก็สามแถว ร้อยกว่าบาท ก็พอกินอยู่ ร้อยกว่าบาทก็ตก
ร้อยยี่สิบห้าบาท
ร้อยยี่สิบห้า โอ้โห งับ
อืมนี่ไง
เอ้ย อร่อย ยอดเลยพี่น้อง ชูชิวังหลังเลยพี่น้องเด้อ พอได้อยากกิน มาซื้อได้พี่น้อง หรือสั่งกงสั่งแก๊บก็ได้ เดี๋ยวสิลองคือกันละอันสีเหลืองๆนะ เทใช่ไหมเทน้ำใช่ไหม ไม่ได้กินอันว่าว่าเทม
อันนี้อร่อยกว่า
มาเยอะ มาเยอะ
เรียกอะไรมาเดิมมาเดิมจ้าเรียกที่บ้านเรียกลน
อือหือ ไข่กุ้งแล้วนะ มันจะแตกในหมากในปากปึ๊บปกปกปก
อันไก่กุ้งแดงไก่กุ้งขาว
อือหือ
นี่อร่อย
แน่ตอนนี้เราแน่ เอาอันนี้ใส่ดิซาชิบิ จักหน่อยดิ เอาเลย โอ้โห หล่นนะพี่น้องใช้ใช้ อือหือ เออ อันจับไม่ตะเกียบก็ค่อยได้นะ อ่ะ เอาหล่นนะ อืม
กินบ่เป็นเพราะว่า อืม อร่อยไหม อร่อย
อือหือ อือหือ <laughs> คือสมองอ่ะ อืม <laughs> น้ำตาไหลเลยพี่น้องอ่ะ อืม อ่า อือหือ แกมเบอยู่ อ่าต่อ อ่ะพอได้มา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ก็มากินชูชิให้เบิ่ง มากินชูชิให้เบิ่งเด้อพี่น้อง วันนี้มากินชูชิให้เบิ่งแค่นั้นแหละพี่น้องบ่มีหยังมากมาย
ต้องซื้อแบบนี้แล้วก็
ก็ โอ้โห
ก็ใส่ถาด
กินอันนี้กินนี่โอ้โหพี่น้องเอ้ยขึ้นสมองจวดแล้วกินนี่โอ้โห แบบ เกือบคายออกนะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามเนาะ ก็สิถึงร้อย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 คนแล้วเนาะ ก็ได้ก็ขอขอบคุณนั่น ทั้งคนใหม่แล้วก็คนเก่าเนาะลุงป้าน้าอาเนาะ ก็ได้ก็ขอขอบคุณหลายๆแหละขอให้ติดตามตลอดเด้อจะได้ก็ได้ สิมีคลิปจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อมากินซูชินำกันบ๊ายบาย